สวัสดีครับผม เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายมา โอ้ยคือเสียงคอยแท้ อายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหากสองคนลอตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายเสียรับเอา อายบ่สมน้องก็คือว่ามา ขอดังๆกว่านี้ได้ไหมฮะ เฮ็ดนี่ปานใด เฮ็ดนี่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยิน บ่ เป็นจังใดนอความหัก บานเธอกับดักหาทั่วใจ ติดกับดักหากคนเดียว ออกบ่ ได้ โอ้ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลูกทุ่งสแควร์ทุกๆท่านด้วยกันนะฮะรวมไปถึง เอฟ ซี แฟนเพลงนะฮะที่มาให้กำลังใจนะครับในวันนี้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ อ่าขอบคุณครับ จับแต่มือนะฮะไม่มีอะไรน้ำใจไม่มีทิปอะไรบ้างเลยนะฮะ ไอ้คงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งเดียสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองโอยยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่างดังเจ้าก็อยู่เทียงนาเอาแม่สุขมาเลยฮะ เขายางผ่านไป บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใดเฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่ซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยิน บ่ บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางมา โอ้คนทั้งสองสามพันคนมีเสียงแค่นี้นะฮะ หรือว่ายังไม่ได้กินข้าวกันฮะ นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไหล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยิน บอกรอเจ้าอยู่เด้อ คำแพ้ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับผมแล้วก็เสียงตบมือนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณ แม่ๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยก็แล้วกันนะที่ช่วยกันร้องนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะ มีใครมีแลกแบงค์พันสักใบไหมฮะ ไม่นะฮะคือตอนนี้ กระเป๋าไม่ไม่มีที่จะใส่แล้วตอนนี้ โอ้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะฮะ อ่า โอ้นี่ มันต้องแบบนี้สิฮะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะอันนี้คุณแม่มาเชียร์ใครนะฮะ อ๋อนึกว่าเอาให้เลยเดี๋ยวโถก็เลยอ่ามา เอาให้ผมถือ อ๋อโอเคฮะแหมแล้วก็กินเวลาคนอื่นไปเยอะเลยเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย เอาโอเคแม่คุณแม่ยิงแค้วด้วยนะฮะ โอเค ครับคุณแม่ฮะ อ่ะ แม่เอาแม่เอาตังค์มาก่อนดีกว่านะฮะ ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยกันแล้วกันขอบคุณ เอฟ ซี น้องฟอร์มด้วยกันแล้วกันนะฮะ ที่อุตส่าห์เอาถุงก๊อบแก๊บมาให้นะฮะ ไม่ได้ร้องเพลงนะทีนี้เอออยากได้แต่ตังค์อย่างเดียวเลยทีนี้ตอนนี้ อ่ะ เอาเดี๋ยวส่งต่อกับผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวสำหรับผลงานเพลงต่อไปมอบพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนเพลงทุกท่านกันแล้วกันฮะมา ขอบคุณครับคุณแม่ฮะ โอ้ได้ค่ากะเพราหมูกรอบแล้วนะฮะวันนี้ เยอะ ไป มีไหมฮะใครที่ยังว่างที่ยังโสดมีไหมฮะชูมือสูงๆหน่อยแล้ว เชิญ ขอบคุณครับคุณแม่ บ่ได้มาคนเดียวมือนี้มาเที่ยวมาเที่ยวกับหมู่ มีแต่หมู่กับหมู่มากันเป็นคู่คู่อ้อยเนาะสู้ก็ได้บ่ได้คิดอิจฉาบอกได้เลยว่าสบายสบายเพียงแต่เห็นใจหมู่แต่ด้วยตอนเอาให้ อ้อยเนาะอยากโซละสิตาย สายตาสอนลันจากโต๊ะข้างๆโยนหินถามทางเอ้า ว่ายังว่างอยู่บ่ ขอบคุณนะ สวัสดีครับที่ใดครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงต่ำต้ออยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่างครับโสดครับจีบหลอดครับผมบ่มีคู่ อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู่ อย่าอิจฉาเฮาเด้อหมู่ อ้อยนอ เออ บ่ได้มาคนเดียว ทุกคืนทุกคืน เธอมาบ้านกับเปียวยามดึกดักดินดืนอ้อยนอหมู่ก็ได้ได้เปิดหู เปิดตาบอกได้เลยว่ามักหลายมักหลายบ่ต้องห่วงเด้อหมู่กลับผู้เดียวก็ได้ อ้อย เป็นโซนละสบาย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับโอ้ยกอดมาด้วยโอ้ย ขอบคุณคุณแม่นะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม อ๋อคุณคุณป้าเหรอฮะแหมขอบคุณฮะ เสียบเลยฮะ ขอบคุณจ้า สายตาสอนลันจากโต๊ะข้างๆโยนหินถามทาง ว่ายังว่าอยู่บ่ เอาวางครับป้ายโสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่ ว่างครับ โสดครับจีบหลอดครับผมบ่มีคู่ อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู่ อย่าอิจฉาเฮาเด้อหมู่อ้อยเนาะ ว่างครับ โสดครับจีบได้ครับแฟนผมบ่มี ผู้หญิงเต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟนหมู่เอ้าว่างครับไปไป จีบหลอดครับผมบ่มีคู่อย่ากีดกันเฮาเด้อหมู่ อย่าอิจฉาเฮา ระมุงโอ้ยน้องฉันจะชาดิดันทา โอ้ยน้องน้องน้อง โอ้ยมาอีกแล้วเว้ย อ่ะผมขอร้อง ร้องสองเพลงพอได้ไหมฮะ นอกนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บใช้เวลาเก็บตังค์นะฮะ อ๋อคุณขอบคุณคุณแม่น้องฟอร์มด้วยนะฮะ มาอีกแล้วห้าร้อยแล้วนะฮะ ครับของผมนะไม่จำเป็นต้องทำเป็นพวงมาก็ได้ฮะ ขอเป็นแบงค์เทาๆแบงค์เดียวจบเลยฮะ อ่ะคุณแม่มาอ่ะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี น้องฟอร์มด้วยกันแล้วกันนะครับญาติๆน้องฟอร์มด้วยกันแล้วกันนะฮะ ที่ สงสารนะฮะแซ็ค ชุมแพนะฮะ อ๋อคุณแม่น้องฟอร์มแม่ ขออ่าแล้วก็ขอบอ่ารวมไปถึง เอฟ ซี น้องนันด้วยกันแล้วกันนะฮะ นันจันทพรนะฮะ อ๋อไม่ใช่นันไม่ทองคำถึงฮะแม่คุณแม่ก็ไม่แก้ผมเลยท่ออ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปสนุกกันต่อกับผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะฮะอะไรครับคุณแม่ คือเป็นแต่หักแขกมาทีขอบคุณอะไรครับ เอาไปเลี้ยงเลยครับช่วยเดี๋ยวผมมีงานนะฮะ บ่แม่นสายแปรสิพร้อมแพ้กับอ้ายบ่เจ้าสิไป ต่อกับอ้ายบ่ ลา เอาใครที่ชอบเป็นสายแปรฮะชูมือหน่อยแล้ว มีแม่สายแปรด้านหน้าเวทีฮะขอบคุณครับผม นี่คุณลุงเขาใจดีมากเลยเห็นทุกปีเลยเวลาเวลาที่มานะ เฮ้ย เฮ้ย ชิคุ ไม่ไหวแล้ว มา เจ้ามั่นใจซ้ำใดที่เลือกอายมาเป็นแฟน ทั้งที่อายก็บ่มีหยังคือกล้าเดินควงแขน แต่งก็บ่ทันได้แต่งเงินผู้แขนก็ยังบ่มี มีแต่ใจหักจริงสิกินได้อยู่ดี โอ้ วาสนา อายบ่มี โอ้ ว่าหักเจ้า อี อีลี หากมีเรือลำใหญ่พาเจ้าไปสิสิไปบนนอ พาเจ้าไปฮอดฟังมีเงินมีทองสิไปบ่ หรือสิทนกินต้มมามาในห้องเศร้ามอสอ ผู้บนนอ มา ให้บอกแน่ บ่แม่นสายเป็นสิพร้อมแพ้กับอ้ายบ่เจ้าสิไปต่อกับอ้ายบ่ลาถ้ามั่นใจเฝ้ากดใจมาที่หน้าบัญชีใจ บ่แม่นสายเป็นสิทุ่มเททั้งกายใจกุมมือเจ้าไว้ลมหายใจคือเจ้าสิอยู่สิตายไอ้สัญญาว่าหากเจ้าสิหากเจ้าผู้เดียว เฮ้ย ปะ มา หากมีเรือลำใหญ่พาเจ้าไปสิสิไปบ่นอ พาเจ้าไปฮอดฟังมีเงินมีทองสิไปบ่ หรือสิทนละกินละต้มละมามาในห้องเศร้า โอ้เสียงดังจังเลยนะนั่น ไอ้สิคิดต่อบ่นอ ซอยบอกแน่ โอ้โอ้ บ่แม่นสายแปรสิพร้อมเพกับไอ้บ่เจ้าสิไปต่อกับไอ้บ่ละถ้ามั่นใจเฝ้าก็ใจมาที่หน้าบัญชีใจ บ่แม่นสายเป็นสิทุ่มเททั้งกายใจกุมมือเจ้าไว้ลมหายใจคือเจ้าสิอยู่สิตายไอ้สัญญาว่าฮักเจ้าสิฮักเจ้าผู้เดียว ไอ้บ่มีเงินไหลค่าบ้านก็บ่ได้ใจเขาว่าเจ้าบันใจบ่อดตายน้ำกันเฮาบ่แม่นสายเปแต่เฮาคือสายเก โยกได้นะฮะ โยกได้เต้นได้นะฮะ ร้องไม่ได้เต้นไม่ได้โยกไม่ได้ก็ขับมีปากตามต้องร้องก็ได้นะฮะ ถือว่าช่วยน้องๆทำมาหากินกันแล้วกันบ่แม่นสายเป็นสิพร้อมแพ้กับอ้ายบ่เจ้าสิไปต่อกับอ้ายบ่ละถ้ามั่นใจเฝ้าก็ใจมาที่หน้าบัญชีใจ บ่แม่นสายเป็นสิทุ่มเททั้งกายใจ มือเจ้าไว้ลมหายใจคือเจ้า สิตายอ้ายสัญญา หากเจ้าสิหากเจ้า เดียว สิอยู่สิตายอ้ายสัญญาว่าหากเจ้า สิหากเจ้าผู้เดียว ขอบคุณหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะฮะที่ช่วยกันสนุกสนานนะฮะครับผม อ่ะ เอาเอาอีกเพลงหรือว่าเอาอีกคนขึ้นมาเลยฮะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเพลง นี่ เอาเอาอีกพัน จะบ้ากะละมังอ่ะนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปพบกับศิลปินท่านต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอส่งท้ายกับผลงานเพลงนี้กันแล้วกันนะฮะเป็นผลงานเพลงใหม่ของผมนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันแล้วกันกับผลงานเพลงปลงนะครับผม วันนี้รู้สึกคุ้มค่ามากเลยขึ้นคนแรกได้เปรียบถือว่าได้เปรียบฮะเวลามีเยอะฮะเดี๋ยวเขาก็จะไปบีบเวลาคนข้างหลังต่อ ปลงไอว่าไอปลง และก็คงบ่คิดกลับไป แม้ว่าสิยังห้ามเจ้าหลายปานใด ขึ้นฮอดสิตายก็คงบ่คืน เที่ยวปลุกเจ้าของให้ตื่นและอยากสิฝืนจากฝันร้ายคอยบอกโปรดตอกให้ย้ำเจ้าเฮ็ดอีหยังกับไอายไว้เจ้าเคยยำยำหัวใจ ไอจน บนเหลือชิ้น ดี ปล่อยให้อายมันตายไปเองมองนี่ดีกว่าบ่ใจ ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำร้ายคำว่าเฮาเริ่มไม่บ่มี อีกแล้ว เจ้าจำได้บ่ เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ จำบ่ได้ที่ว่าอายห้องให้เมื่อที่เจ้าเอาไผ เข้ามาแทนกัน สิตัวสิต้มมีหยังกันอีกไอ้บ่แม่นควายสวมเขามันจบลงแล้วความหักของเขาตั้งแต่ที่เข้ามาแทนไอ้สีอ่อนสีวอนสีบีบน้ำตาเวลาเจ้าบ่เหลือภัยเจ้าจำได้บ่คนใครว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปเอง โอ้ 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 ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานเพลงใหม่ของแซ็ค ชุมแพกับผลงานเพลงปลงนะฮะสามารถเข้าไปชมได้นะฮะในช่อง Big Love Music แล้วก็ต้นไม้ Music นะครับผม ปล่อยให้อายมันตายไปเองมองนี่ดีกว่าบ่ใจ ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำร้ายคำว่าเฮาเริ่มไม่บ่มี อีกแล้ว เจ้าจำได้บ่ เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ จำบ่ได้ตีว่าอายห้องให้มือที่เจ้าเอา เข้ามาแทนกัน ปล่อยให้อายมันตายไปเองมองนี่ดีกว่าบ่ใจ ดีกว่าให้เจ้ากลับมาทำร้ายคำว่าเฮาเริ่มไม่บ่มี อีกแล้ว เจ้าจำได้บ่ เจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ จำบ่ได้ตีว่าอายห้องให้มือที่เจ้าเอาไผ เข้ามาแทนกัน สิตัวสิต้มมีหยังกันอีกไอ้บ่แม่นควายสวมเขามันจบลงแล้วความหักของเฮาตั้งแต่ที่เข้ามาแทนอายสีอ่อนสีวอนสีกลีบน้ำตาเวลาเจ้าบ่เหลือภัยเจ้าจำได้บ่คนใครว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปเอง โอ้ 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 ว่าเจ้านั้นทิ้งกันไปเอง ขอบคุณครับ ครับวันนี้นะครับแซ็ค ชุมแพก็ต้องขอขอบคุณไปทางลูกทุ่งสแควร์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพลงทุกท่านนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันนานๆสามปีแล้วนะฮะที่เราไม่ได้เจอเจอกันนะครับผม